สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีไทยในท้องถิ่นนะครับ วันนี้พบกับ Teacher เบนซ์อีกแล้วนะครับ หรือว่า Teacher วันชัยเสือเอกนะครับนะครับ ก็มาดูความหมายนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ก็หมายถึง นะครับระเบียบแบบแผนนะครับ ที่คนไทยนะครับ หรือว่าคนในสังคมนิยมนะครับ ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมานะครับ เป็นเวลานาน ก็เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษได้สั่งสอนเอาไว้นะครับ แล้วก็เขียน เป็นแบบแผนนะครับ อันเดียวกันนะครับ ซึ่ง ในแต่ละท้องถิ่นนะครับ อาจจะมีความ แตกต่างที่ไม่เหมือนกันนะครับอ่าแล้วแต่วิถีชีวิต ของแต่ละท้องถิ่นนะครับ ตามความเชื่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ จนกลายมาเป็นเอกลักษณ์ที่ผู้คนในท้องถิ่นนะครับ ควรภาคภูมิใจนะครับ แต่ละท้องถิ่นนะครับจำไว้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละประเพณีจะเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะครับ มาดูประเพณีของ ไทยนะครับ ประเภทของไทยนะครับ ก็แบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ ก็หนึ่งนะครับ เป็นจารีตประเพณีนะครับ คือ เรื่องเกี่ยวกับศีลธรรมนะครับ ที่ในสังคมยึดปฏิบัติมาตลอดนะครับ ผู้ใดฝ่าฝืนหรือว่าไม่ปฏิบัตินะครับ จะไม่มีการลงโทษนะแต่แค่ตำหนิติเตียนนะครับ อย่างเช่นลูกหลานไม่เลี้ยงดูพ่อแม่นะครับ ถือว่าเป็นคน อกตัญญูนะครับ การห้ามสมรสใน สายเลือดเดียวกันนะสองขนบธรรมเนียมนะครับ ก็ ระเบียบแบบแผนนะครับ ที่สังคมกำหนดไว้ และปฏิบัติสืบต่อกันมานะครับ มีกฎเกณฑ์กำหนดไว้นะครับ แต่อาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เมื่อจำเป็น ก็อย่างเช่น การอุปสมบท การแต่งงาน การตายนะครับ หรือว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ สามนะครับ ประเพณี ธรรมเนียมประเพณีนะครับ คือแนวทางการปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิตนะครับ ไม่มีระเบียบข้อบังคับนะครับ ผู้ทำผิด นะครับ ธรรมเนียมประเพณีไม่ถือเป็นเรื่องเสียหายมากนะครับ ก็อย่างเช่น การแต่งกายไม่ถูกกาลเทศะนะครับ การรับประทานอาหารเสียงดัง ก็มีการยืนเดินนอนนะครับ ที่ไม่เหมาะสม อาจจะมีการแค่ตำหนิเฉยๆนะครับว่าว่าไม่เหมาะกับ กาลเทศะนะครับ อันนี้ก็เป็น ประเภทของประเพณีนะครับ มาดูลักษณะของขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับก็หนึ่ง ประเพ ประเพณีนะครับ ส่วน บุคคล หรือประเพณีเกี่ยวกับชีวิต เป็นประเพณีที่ส่งเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตั้งแต่เกิด จนตายนะครับได้แก่ประเพณีการเกิด การบวชการแต่งงานนะครับแล้วก็การทำบุญในโอกาสต่างๆนะครับแล้วก็การตายก็อย่างเช่นรูปที่หนึ่งนะครับก็เป็นการโกนผมไฟนะครับอ่ารูปที่สองการบวชนะครับอ่าก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับศีลธรรมแล้วก็ ศาสนานะครับศาสนาพุทธนะครับที่จะได้ เรียนนะครับ รูปที่สามนะครับ การแต่งงานอ่าจะต้อง อยู่ร่วมกันนะครับหรืออย่างเช่นจะต้องมีฝ่ายชายนะครับ จะไป สู่ขอฝ่ายหญิงนะครับจะต้องตกลงกันนะครับแล้วก็ฝ่ายหญิงจะยอมรับนะครับถึงจะแต่งงานกันได้นะครับ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับอ่าก็เป็นสิริมงคลแก่จากบ้านนะครับในการทำบุญ แล้วก็พิธีงานศพอ่าอันนี้ก็เป็นการตายนะครับที่หนีไม่พ้นนะครับพิธีงานศพนะครับ ต่อไปนะครับลักษณะของขนบธรรมเนียมประเพณีไทย นะครับก็ประเพณีเกี่ยวกับสังคมหรือประเพณีส่วนรวมนะครับเป็นประเพณีหรือพิธีกรรมนะครับที่คนในสังคมส่วนใหญ่ยึดถือปฏิบัติ นะครับได้แก่ประเพณีทางศาสนา และประเพณีที่เกี่ยวข้องกับเทศกาล สำคัญนะครับ จากรูปที่หนึ่งนะนะครับก็เป็นการแห่เทียนพรรษานะครับ เป็นการแห่เทียนพรรษาการทอดกฐิน การทอดพระป่า ประเพณีตักบาตรเทโวประเพณีถือตาโขนประเพณีอุ้มพระดำน้ำประเพณีวันเข้าพรรษานะครับประเพณีวันออกพรรษานะครับจัดอยู่ในประเพณีทางศาสนานะครับ ไปนะครับประเพณีที่เกี่ยวกับ เทศกาล เทศกาลวันสำคัญนะครับก็จะเป็นประเพณีวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับที่จะมาออกมาเล่นน้ำนะครับ ต่อไปประเพณี ลอย กระทงนะครับประเพณีลอยกระทงนะครับ ก็ขอขมา แม่คงคานะครับ ก็ทำกันมานานนะครับ แล้วก็เป็นประเพณีลอยโคมนะครับอ่าหรือยี่เป็งนะครับ แล้วก็ประเพณีไหลเรือไฟนะครับ ที่จังหวัดนครพนม และก็ประเพณีนะครับกระทงสวยนะครับ แล้วก็มีการร่วมนะครับ มีส่วนร่วม ในขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับ ในท้องถิ่น ตอนหนึ่งนะครับ มีส่วนร่วมในงาน ประเพณี คือได้เข้าร่วมนะครับ หรือว่าปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เป็น ขนบธรรมเนียมประเพณีในทั้งท้องถิ่นของตัวเองนะครับ และในท้องถิ่นภูมิภาคอื่นนะครับ จะแตกต่างกันไปนะครับ สองมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ คือ การเห็นคุณค่าแล้วก็ปฏิบัติขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ให้คงอยู่แล้วก็ให้รุ่นหลังนะครับ ได้รู้จัก สามมีส่วนร่วมในการสืบสานนะครับขนบธรรมเนียมประเพณี โดยการแนะนำชักชวนแล้วก็เผยแพร่บุคคลต่างๆนะครับ ในประเทศนะครับ ให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ อ่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมที่ ทุกคนนะครับสามารถ ร่วมกิจกรรมได้นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ รับความรู้นะครับ Teacher เบนก็จะให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กับ ยี่สิบสอง นะครับอ่าโดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสองหน้านะครับ แล้วส่งให้ Teacher เบนในไลน์กลุ่มด้วยนะครับ นะครับ ส่งในไลน์กลุ่มให้ด้วยนะครับอ่าสำหรับ ในชั่วโมงนี้ Teacher เบนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ